สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำหมูกรอบนะคะ จะเป็นหมูสามชั้นที่เราซื้อมานะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็บั้งให้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ หั่นลงไปให้ถึงเนื้อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่ง 30 นาทีนะคะ ใช้นึ่งนะคะ เราจะไม่ใช้ต้มค่ะ เรามาเช็คดูหมูก่อนนะคะว่าสุกหรือยัง เราจะได้หมูแบบนี้นะคะ พักเอาไว้ให้เย็นค่ะ หมูเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาจิ้มหนังค่ะ จิ้มลงไปลึกๆเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาทาเกลือค่ะ ทาข้างหน้าด้วยนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ แช่ให้ท่วมหนังนะคะ เราแช่น้ำส้มสายชูครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นมาซับให้แห้งนะคะ ซับให้แห้งเลยค่ะ 30 นาทีค่ะ นำเข้าหม้อทอดเลยนะคะ หมูที่เรานำออกมาจากหม้อทอดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พักไว้ให้เย็นนะคะ
จากนั้นเราจะนำมาตากแดดให้หนังเขาแห้งสนิทนะคะ
หมูที่เราตากไว้นะคะ หนังจะแห้งแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ ใช้ตะแกรงรองก้นกระทะก่อนนะคะ ไม่ให้หมูติดค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ หมูเริ่มพองแล้วค่ะ กลับด้านนะคะ ต่อไปเราจะมาตำน้ำจิ้มนะคะ พริกกระเทียมค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ค่ะ ทานกับน้ำจิ้ม เราได้หมูกรอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันค่ะ ความกรอบของหมูก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เราหั่นแล้วนะคะ เนื้อข้างในจะนุ่มชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ กรอบ เสร็จแล้วค่ะ หมูกรอบกินกับน้ำจิ้มนะคะ เรียบร้อยค่ะ